สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ้ยวิ่งเสร็จแล้ว วันนี้จะมาทำกิจกรรมประจำวัน อะไร มองน้องมันแนม น้องมันแนม น้องมันแนม <laughs> หลายคนเนาะหลายคนเลยคิดฮอดนะว่าเอ้ยปุ้ยไปปุ้ยไปใส่เฮ็ดหยังมาอยู่ใส่แน่น่ะนะ ทีนี้ปุ้ยก็เลยว่าปุ้ยมาอยู่บ้านจะสามเดือนละตั้งแต่ที่เขาล็อกดาวน์ประเทศอะนะแล้วทีนี้ก็มีคนคิดถึงเนาะว่าเฮ้ยปุ้ยเป็นจังใดแน่สบายดีบ่จั่งซี้นะคิดฮอดอยากเฮ็ดให้อยากเบิ่งคลิปนะปุ้ยก็เลยจะมาทำชีวิตประจำวันละกันนะแต่วันนี้ตอนนี้ปุ้ยแลนเสร็จแล้วเนาะปุ้ยจะต้องวิ่งทุกวันนะอันนี้เป้าหมายของปุ้ยคือสามร้อยกิโลแคลอรี่สามร้อยกิโลแคลอืมสามร้อยเป้าหมายนะคะเพราะว่ามันอ้วน <laughs> อยู่บ้านนะมันอ้วนนะทีนี้ปุ้ยก็เลยวิ่งทุกวันอย่างน้อยต้องได้สี่กิโลหรือห้ากิโลเนาะที่วัดจากนาฬิกานะคือถ้าปุ้ยมีเวลาปุ้ยก็จะวิ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆนะทำสถิติที่เคยวิ่งได้คือสิบกิโลคือวิ่งปุ้ยปุ้ยก็จะวิ่งตามเนี่ยลานปูนรอบบ้านนี่แหละนะเนี่ยรอบบ้านตารางเฮียนนะปุ้ยก็จะแลนตอนแรกปุ้ยก็แลนทำเป้าว่าเออจะเอากี่กิโลดีอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ปุ้ยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ปุ้ยก็เลยตั้งเป็นกิโลแคลเซตนาฬิกาไว้อยู่ที่สามร้อยกิโลแคลอรี่พอคือจบแล้วแต่เวลาเนาะอันนี้สามร้อย สามร้อยกิโลแคลเนี่ยปุ้ยทำเวลาไปห้าสิบห้านาทีค่ะนะแล้วปุ้ยก็จะต้มไข่ไว้ก็จะให้แม่ต้มไข่รอหรือว่าวิ่งเสร็จก็ไปต้มไข่นะก็คือตื่นมาก็กินคอลลาเจนแล้วค่อยวิ่งวิ่งเสร็จก็อาจจะนั่งพักเหนื่อยกินน้ำเยอะๆนะแล้วก็ปุ้ยก็จะกินกาแฟกินต้มไข่เดือนแรกกินแต่กินแต่ไข่ต้มกากับกาแฟไหนแม่ไข่หนูล่ะต้มไข่ไปแล้วนี่ต้มไข่ไปสองหน่วยไปดูว่าวันนี้เขาทำอะไรกินกันเราจะไม่ค่อยกินข้าวกับเขานะตอนเช้า
เพราะว่ามันคุยกับผู้ใดล่ะมันคุยกับ
อันนี้เขาสิอบลูกชิ้นบ่ไว้เมื่อคืนก็กินเมื่อคืนเขาลอยกินเมื่อคืนเขาลอยกินไอ้ลูกชิ้นกับแม่
<laughs> ย่านมึงออกมาปอกว่าสัน
อืม นั่นสังเกตเล็บคุณแม่หนูนะสังเกตเล็บคุณแม่จะหยิบหยิบจับอะไรบ่ค่อยสะดวกสบายแล้ว
โอ้ย
เฮ็ดเล็บเมื่อวานทำเล็บให้แม่ทำต่อเล็บให้แม่แล้วก็แบบเมื่อคืนนี่ก็เกาคันทั้งคืนจนนิ้วก้อยหายไปเลย วันนี้เขาทำกัน มีไข่เจียวหมูสับ น้องสะใภ้กับน้องชายก็มาอยู่บ้านนำค่ะ เขามาเฮ็ดเฮียนแล้วเป็นหลังๆ เดี๋ยวปุ้ยจะมารีวิว เดี๋ยวปุ้ยจะมารีวิวที่หลังนะว่าเขาทำเขาทำบ้านด้วยนะ เขาทำเป็นนะ เขาทาสีเองด้วยปูกระเบื้องช่วยน้องนู่นนี่นั่นเขาทำเองหมดเลย แต่เขาไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เดี๋ยวให้ปุ้ยขอนั่งพักหน่อยก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราตามติด เราจะมาดูชีวิตประจำวันปุ้ยกันนะ เดี๋ยวปุ้ยจะอัปเดตนะคะ ทุกคน ฝนก็ตกค่ะทุกคน ตอนนี้ปุ้ยแต่งตัวเสร็จแล้วปุ้ยมีนัดต่อขนตาที่ในตัวอำเภอค่ะ ต่อขนตาให้พยาบาล เมื่อวานมีต่อสองคนพยาบาล แล้ววันนี้เพื่อนเขาอยากต่อด้วย ฝนก็ตกอีก ก็นัดสิบโมงแต่ปุ้ยบอกแล้วว่าเลทขอเลทอะไรเงี้ย กรุณาตรวจสอบสินค้า อ๋อ สั่งกางเกงในมาให้เด็กเขามาส่งที่บ้าน ฝนตกฝนตก ก็วันนี้มีต่อขนตากลับมาก็จะต่อเล็บให้น้องสะใภ้นะคะ เมื่อวานต่อเล็บให้แม่กลับมาจากต่อขนตาเมื่อวานต่อเสร็จก็สองทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวปุ้ยเสร็จงานเดี๋ยวปุ้ยก็กลับมาบ้านเดี๋ยวปุ้ยให้ดูผลงานต่อเล็บนะคะ เดี๋ยวต่อขนตาเดี๋ยวปุ้ยโชว์ผลงานให้ดูนะคะ ปุ้ยต่อขนตาที่ในตัวอำเภอปุ้ยลงในกลุ่ม ก็คืออยู่บ้านมาอยู่บ้านนานแล้วก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้แล้วหาอะไรทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็เพิ่งกลับกลับมาจากกรุงเทพเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ไปเอาอุปกรณ์ทำเล็บชุดใหญ่มาเลย เอาสีมาทั้งหมดนะคะกะว่าเราจะหาลูกค้าในเพจในกลุ่มของจักราชดูนะคะ ว่าจะมีลูกค้าเล็บลูกค้าขนตาอะไรไง ก็เลยลองโพสต์ดู ลองโพสต์ดูก็เลยเออได้ลูกค้าต่อขนตามาอะไรเงี้ยเออแต่ลูกค้าก็ถามว่าเฮ้ยมีนวดหน้าไหมมีอะไรไหมแบบว่าถ้าอยากทำนวดหน้านวดอะไรเดี๋ยวปุ้ยก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงกรุงเทพอีกรอบนึงไปเอาพวกอุปกรณ์นวดหน้ามาค่ะ ก็จะได้รับจ็อบแบบหาแบบเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่นี่ต้องทำแบบราคาไม่แรงมากนะ แล้วก็มีครบทุกอย่างอะไรเงี้ยถึงจะอยู่ได้แล้วก็เขาก็ลองด้วยแหละในเบื้องต้นเขาก็จะลองแล้วเขาก็จะบอกแนะนำต่อหรือบอกปากต่อปากอะไรเงี้ยเขาดูผลงานเราเนาะค่ะคือก็สู้ๆแต่ก็อยากปลูกผักก็อยาก <laughs> อยากปลูกผักก็อยากตอนนี้ขายเสื้อผ้าออนไลน์ด้วยนะคะ ก็คือพอทำบ้านเสร็จใช่ไหมในห้องนั้นปุ้ยก็จะทำเป็นห้องไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะปุ้ยขายมาแล้วสองสามวัน <laughs> วันแรกขายได้พันหนึ่งวันที่สองที่สามไม่ได้ แต่ว่าก็ยังไม่หยุดค่ะ ก็เราเป็นร้านใหม่เนาะเราก็ต้องเพิ่งขายเราก็ต้องขายต่อไปนะคะเดี๋ยวให้คนรู้จักเราเยอะๆเนาะเออใครยังไม่มี Facebook ปุ้ยนะ New Life ปุ้ย Lucky นะคะทุกคน เข้าไปได้ แต่ว่าไม่ได้แอดเพื่อนนะติดตาม เพราะเพื่อนเยอะแล้วก็ไม่ขี้เกียจกดรับ กดรับเพื่อนเพราะว่าบางทีเราไม่รู้จักใครบางทีเขารู้จักเราแต่เราไม่รู้จักเขาเราก็คุยไม่กดรับอะไรเงี้ย ก็เพื่อนในเฟซก็ มีไม่เยอะหรอกแต่ว่าส่วนมากมีก็ไม่ได้กดไลค์อะไรกันแล้วก็ไม่รู้จักเขาซะส่วนมากนะ ก็กดติดตามไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวขับรถก่อนนะคะทุกคน แต่รถมันไม่เยอะไงก็เลยแบบว่าขับไปไลฟ์ได้ ขับไปไลฟ์ไปได้นะคะ โอเค ขออนุญาตขับรถก่อนนะจ๊ะ มาถึงบ้านแล้วจ้า
ยังไม่ถึง
หิวข้าวมากเลยฝนก็ตกยังไม่หยุดเลยเราจะตำส้มตำกินนะจ๊ะ
แม่มันจะเอาออก
โอ้อยากกินลูกชิ้นจังเลยหิวหิว เมื่อเช้ากินแค่ไข่
แม่ แม่
เมื่อเช้ากินแค่ไข่สองฟอง
แม่บุ๋มทำแม่ หนูหิวแล้วนะ
หิวอะไรก็มันยังไม่สุกไม่ใช่เหรอหนูพวกหนูทำพิซซ่ากินกันเหรอ
ใช่
ใครทำให้
หนูเฮ็ดให้มันหนูเฮ็ดให้มัน
แม่บุ๋ม
เด็กๆเขาทำพิซซ่ากัน
แม่บุ๋มบอกว่าสุกแล้วนี่หนูเห็นภาพเป็น
ก็สุกแล้วไง
เอาไปดูกันพิซซ่าเด็กๆ
มันไหม้แล้วน่ะ
มันสุกแล้วนะเธอไหม้แล้วด้วย อืมพิซซ่าเด็กๆ
ก็หนูก็บอกแล้วว่าแม่บุ๋มอะใส่ร้าย
เขาเปิดออกมันดีดแล้วเนี่ย
ทำพิซซ่าให้กินไหม
ก็ดีแล้วมันยังไม่ละออก
อ๋อเอาชามอาจารย์มา
ดีดดีดเมื่อกี้นี่
นี่อาจารย์
นั่นดิไอ้ขาดเขียวหนังว่าผัดเขียว
ป้าปุ้ยป้าปุ้ยลืมซื้อแป้งพิซซ่ามาเลยนะ
ผัดเขียวไทย
อะไร
แฟนพี่จ่ายอีคอนแกะแผ่นหนึ่งทะเลเลย
น่ะแกะดื้อเมื่อวานดอกไม่รอด
ป้าปุ้ยป้าปุ้ย
ผมไม่ติดกัน
ทำไมป้าปุ้ยลืม ไปไปซื้อ
ใบอะไร
ซื้อแป้งพิซซ่ามา
ป้าไม่ลืมลูกป้ายังไม่ซื้อมาเดี๋ยวเอาขนมปังแทนอร่อยกว่า
แม่เร็วๆมันจะออก
เอาขนมปังดีกว่า
ยัง สวัสดีค่ะขวัญ ขวัญมาสวัสดีดิ
มาดู
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยังมีคนคิดถึงเร็วๆค่ะ
นี่ใส่กระเป๋ามาเลย
สวัสดีงาม สวัสดีงาม สวัสดีค่ะ ขวัญโตเป็นสาวแล้วนะ
แม่ เร็วๆ
ฟันก็หล่อด้วย
เอาเอาพิซซ่าออกจากเครื่องให้หน่อยนะ
<laughs> หิว หนูตำส้มตำหมูยอ
โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาออกให้
แล้ว ไม่ก็ มูแต่ไลฟ์สด
อ่ะ
ไหนตัว
ค่ะ
ไปก่อนนะ หนูตำส้มตำส้มก่อน
เรียบร้อย
ขอสั่งตานะแม่
เป็นแน่ผมบ่
มาส้มตำ
ไม่ได้
แกงเห็ดเดี๋ย
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยต้องมาจิ้มหลาบหมูเลยว่ามัน
บอกไม่ใช่หนังงัวไม่ใช่หนังงัว
ออกรสแล้วบ่
เขามีหลักก่อนเราสารบอกกินงัว
มันก็กินแต่หมู
หมู หมู
หนังหมูหนัง
หนังว่า มึงจะกิน
เนื้อหมู
บ่อย่างใส่กันแล้ว
อ๋อมึงไม่ได้ปนกันนะมึงจะกินหนังกินหรอ
โอเค กินข้าวอิ่มแล้วพากันทำเล็บ ดูฝนตกขี้ตมเละเทะตุ่มเปะหมด ดู ทาง เละตุ้มเป๊ะเลยชิฉันชิมืนบ่ล่ะ ของฉันอยู่ฝั่งไหนล่ะ ฝั่งคนขับ เอา มันล็อกเฉยเลย โอ้ย เกม ปลดล็อกปลดล็อกรถให้เนี่ยมันล็อกเองเลยอ่ะ มันล็อกเองเลยกูกดแล้วกูก็ย่างมาเนี่ย โอ้เจ็บดากให้หมอนวดให้ป้าที่นวดแล้วนวดอ่ะมันนวดให้ เจ็บดาก นวดแก้อาการนี่เลย แก้อาการ ปวดตรงไหนพิการตรงนั้น <laughs> ปวดตรงไหนพิการตรงนั้นปุ้ยอ้วนมากเลยอะ รับไม่ได้นี่เอาโคมไฟไปต่อ เอาโคมไฟไปต่อคนตายหรอกค่ะ ไปเราจะไปทำเล็บให้ ทำเล็บกันต่อเล็บ ขี้ตมแหม่สู เนี่ยแต่อีสั่งค่อนกรีดเข้าบ้าน เดี๋ยวเราไปทำเล็บกันค่ะ สวัสดีค่ะเราเพิ่งจบไลฟ์ขายเสื้อผ้าไปค่ะเพราะว่าวันนี้พี่ทำเล็บเสร็จก็สองทุ่มแล้วเนาะแล้วก็พี่ก็รีบกินข้าวแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วก็มาไลฟ์เสื้อผ้าอยู่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะมันเริ่มร้อนแล้วแล้วก็คนดูน้อยหน่อยวันนี้ขายได้สองร้อยแปดสิบบาทสู้ๆขายน้ำหอมได้สามขวดอะไรนะ ใคร สนใจต่อขนตาอ๋อ ลูกค้าต่อขนตาที่กรุงเทพก็ทักมาวันนี้ได้ลูกค้า ที่บ้านด้วยนะคะเขามาทำเล็บที่บ้านเนาะก็เดี๋ยว วันนี้ก็จบคลิปแบบเหนื่อยๆแล้วกันนะคะทุกคนโซมมากเลยเหนื่อยแล้วก็ร้อนนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะได้ไปอาบน้ำนอนนะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะเดี๋ยวปุ้ยจะทำคลิป ชีวิตพรุ่งนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ร้านปุ้ยเอง ปุ้ยไลฟ์ในเพจแล้วก็เพจไม่มีคนดูปุ้ยคือย้ายมาไลฟ์หน้าเฟซตัวเองนะคะทุกคนเดี๋ยวปุ้ยจะแชร์เฟซตัวเอง ไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อเผื่อว่าใครอยากเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เนาะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ